สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วที่เราได้อธิบายในเรื่องของบัตรครอบครัวค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องในมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคแรก บัญญัติว่า การหมั้นจะสมบูรณ์เมื่อฝ่ายชายได้ส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นให้แก่หญิง เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะสมรสกับหญิงนั้น ค่ะ การหมั้นในปัจจุบันจะต้องทำตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งรูปแบบของการหมั้นตามกฎหมายจะต้องกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งคือการส่งมอบหรือการโอนทรัพย์สิน รูปแบบของการหมั้นจึงไม่สามารถเขียนสัญลักษณ์เป็นลายลักษณ์อักษรระหว่างชายกับหญิงได้ ซึ่งหากทำเช่นนั้นจะถือว่าเป็นสัญญาหมั้นตามกฎหมายไม่ได้ แต่การทำเป็นสัญญาหมั้นนี้ก็จะไม่เป็นโมฆะหรือโมฆียะแต่ประการใด ทั้งนี้เพราะมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กำหนดรูปแบบของการหมั้นว่าจะต้องทำเช่นไร ถ้าไม่ทำตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ก็จะถือว่าการหมั้นนั้นไม่สมบูรณ์ หรืออาจจะกล่าวได้ว่ามีการทำการหมั้น แต่การทำการหมั้นนั้นยังทำไม่สมบูรณ์ถูกต้องตามรูปแบบของการหมั้นที่กำหนดไว้ จึงยังไม่ถือว่ามีการหมั้นเกิดขึ้น หรือการหมั้นนั้นยังไม่สมบูรณ์ หรือไม่มีการทำสัญญาหมั้นนั่นเอง เช่น คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสองห้าทับสองพันห้าร้อยเก้า การหมั้นจะเรียกว่าหมั้นก็ต่อเมื่อฝ่ายชายนำของหมั้นไปมอบให้ฝ่ายหญิง อันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันตามธรรมดาและตามประเพณี เมื่อมีการหมั้นแล้ว ถ้าฝ่ายใดผิดสัญญาหมั้น ฝ่ายนั้นต้องรับผิดใช้ค่าทดแทน โดยที่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นพิเศษ เช่นนี้เมื่อฝ่ายชายเพียงแต่ตกลงว่าจะสมรส โดยไม่มีการหมั้นจึงอยู่นอกขอบเขตที่กฎหมายรับรอง หากไม่ปฏิบัติตามที่ตกลงไว้ จะเรียกค่าทดแทนหาได้ไม่ค่ะ ค่ะ รูปแบบของการหมั้นคือ จะต้องมีการส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นให้แก่หญิงเพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับหญิงนั้น สำหรับการส่งมอบหรือการโอนจะเป็นอย่างไรนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับลักษณะของทรัพย์สินอันเป็นของหมั้น ซึ่งโดยปกติทั่วไปก็มักจะมีการมอบแหวน เพชร เงินทอง สร้อยคอ กำไล หรืออาจจะเป็นรถยนต์ สัตว์เลี้ยง ก็ย่อมที่จะสามารถทำได้เช่นกัน ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นอสังหาริมทรัพย์ จึงสามารถนำมาส่งมอบให้แก่กันได้ค่ะ แต่ก็อาจจะมีการมอบหรือแบ่งที่ดินอันเป็นอสังหาริมทรัพย์ให้แก่กันก็สามารถทำได้เช่นกัน ซึ่งในกรณีนี้ก็จะต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายที่ดินด้วยจึงจะถือว่าเป็นการถูกต้องตามรูปแบบของการหมั้น การหมั้นนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์เป็นสัญญาหมั้นตามกฎหมายค่ะ แม้ว่ากฎหมายจะกำหนดให้การหมั้นจะต้องมีการส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นก็ตาม แต่หากว่าฝ่ายชายไม่สามารถส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นทั้งหมดหรือแต่บางส่วน จะสามารถทำได้หรือไม่จะมีผลเช่นไร เช่น หมั้นกันด้วยเงิน แต่ไม่มีเงินจึงทำสัญญาให้หญิงยึดถือไว้ ไม่ถือว่าเป็นการให้ของหมั้นตามกฎหมาย หญิงจึงฟ้องเรียกเงินกู้ตามสัญญาในฐานะเป็นของหมั้นไม่ได้ การส่งมอบของหมั้นนี้จะต้องส่งมอบก่อนการสมรสด้วย ถ้าส่งมอบของหมั้นให้เมื่อทำการสมรสแล้วของที่มอบให้ย่อมไม่ใช่ของหมั้น แม้ว่าจะมีการตกลงให้ส่งมอบของหมั้นนี้เพื่อทำการสมรสแล้วก็ตามก็ย่อมไม่ใช่ของหมั้น หรือถ้าตกลงให้ส่งมอบของหมั้นส่วนหนึ่งการสมรสและอีกส่วนหนึ่งภายหลังการสมรส ของหมั้นที่ได้รับก่อนสมรสย่อมเป็นของหมั้นตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนของที่จะส่งมอบให้เมื่อทำการสมรสแล้วย่อมไม่ใช่ของหมั้น ดังนั้น เมื่อชายถึงแก่ความตาย ของหมั้นที่มอบให้ไว้แก่หญิงนั้นแล้วตกเป็นของหญิง แต่หญิงจะฟ้องเรียกส่วนที่ยังไม่ได้นำมามอบให้ไม่ได้ ดังคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สี่เก้าทับสองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสอง หรือกรณีทรัพย์สินที่มีทะเบียน ได้นำทะเบียนมามอบให้โดยไม่มีการมอบตัวทรัพย์ให้ ดังนี้ถือว่าไม่เป็นของหมั้น เช่น บิดามารดา ชายทำสัญญายกที่นาสิบไร่ โดยแบ่งออกจากนาแปลงใหญ่ มีโฉนด แต่ไม่ได้มอบหมายแบ่งแยกออกเป็นสัดส่วน เพื่อให้เป็นของหมั้นแก่หญิง ต่อมาชายหญิงอยู่กินกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส นาที่ยกให้ก็ไม่ได้มอบหมายให้กันอย่างจริงจัง เช่นนี้ ที่นาสิบไร่ไม่ใช่ของหมั้นหญิง จึงจะจึงจะมาฟ้องเรียกที่นาในฐานเป็นของหมั้นไม่ได้ค่ะ ค่ะ ต่อมาตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคสอง บัญญัติไว้ว่า เมื่อหมั้นแล้วให้ของหมั้นตกเป็นสิทธิแก่หญิง ดังนั้นเมื่อมีการปฏิบัติตามรูปแบบของการหมั้น ด้วยการส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นแล้วตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคแรก ของหมั้นนั้นก็จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของหญิงโดยทันที แต่ในความเป็นจริงก็อาจเกิดปัญหาขึ้นได้ เพราะหากว่าฝ่ายชายไม่มีทรัพย์สินเงินทองเป็นของตนเองแล้ว ไปหยิบยืมจากบุคคลอื่นมาใช้เป็นของหมั้น เช่นนี้ ของหมั้นเป็นสิทธิของหญิงหรือไม่ กรณีดังกล่าวอาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้น ถ้าเจ้าของทรัพย์สินให้ยืมทรัพย์สินไปใช้เป็นของหมั้นเป็นการชั่วคราว เมื่อฝ่ายหญิงไม่ทราบ ของหมั้นนั้นย่อมตกเป็นสิทธิแก่หญิงค่ะ หรือหากว่าทรัพย์สินนั้นเป็นเงินแล้ว แม้ว่าจะมีการหยิบยืมจากบุคคลอื่นก็ตาม แต่ถ้าหญิงนั้นไม่ทราบว่าเป็นเงินของบุคคลอื่นที่ยืมมา และรับของหมั้นที่เป็นเงินไว้โดยสุจริตแล้ว ผู้ให้ยืมเงินนั้นก็ไม่สามารถเรียกเอาคืนได้ ทั้งนี้เพราะสิทธิของบุคคลผู้ได้เงินตรามาโดยสุจริตนั้น ท่านว่าเสียมิได้ ท่านว่ามิเสียไปถึงแม้ภายหลังจะพิสูจน์ได้ว่าเงินนั้นมิใช่ของบุคคลซึ่งได้โอนให้มาตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ แต่ถ้าชาย หยิบยืมทรัพย์สินของบุคคลอื่นมา เช่น แหวนเพชร เป็นต้น และหญิงก็ทราบว่าทรัพย์สินนั้นไม่ใช่ของชาย เจ้าของทรัพย์สินก็ยังต้องการทรัพย์สินนั้นอยู่ ถ้าฝ่ายชายส่งมอบทรัพย์สินนี้เป็นของหมั้นให้แก่หญิง การหมั้นก็จะคงไม่สมบูรณ์ เพราะไม่อาจถือได้ว่ามีการส่งมอบทรัพย์สินให้แก่หญิง ซึ่งทรัพย์สินนั้นจะตกเป็นสิทธิแก่หญิงได้ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคสอง ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของสินสอดนะคะ ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคสาม บัญญัติว่า สินสอดเป็นทรัพย์สินซึ่งฝ่ายชายให้แก่บิดามารดา ผู้รับบุตรบุญธรรม หรือผู้ปกครองฝ่ายหญิง แล้วแต่กรณี เพื่อตอบแทนการที่หญิงยอมสมรส ถ้าไม่มีการสมรสโดยมีเหตุอันสำคัญอันเกิดแก่หญิง หรือโดยมีพฤติการณ์ซึ่งฝ่ายหญิงต้องรับผิดชอบ ทำให้ชายไม่สมควรหรือไม่อาจสมรสกับหญิงนั้น ฝ่ายชายเรียกสินสอดได้ ความหมายของคำว่าสินสอดตามพจนานุกรมไทยคือ เงินที่ให้แก่บิดามารดาหญิงที่จะแต่งงานเป็นค่าน้ำนมข้าวป้อน ในทางสังคมไทยนั้นให้ความสำคัญแก่บิดามารดาที่ได้อบรมเลี้ยงดูบุตรจนเติบใหญ่ บุตรนั้นก็จะต้องเอาใจใส่เลี้ยงดูบิดามารดาเช่นกัน เป็นการตอบแทนพระคุณของบิดามารดา สำหรับบุตรสาวซึ่งจะออกเรือนไปมีครอบครัว ผู้ที่มาสู่ขอบุตรสาวไปทำการสมรส จึงสมควรตอบแทนค่าน้ำนมของบิดามารดาหญิงนั้น ที่ได้เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ และจะไปอยู่กินกับผู้อื่นนั้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องดีงามในทางวัฒนธรรม สังคม ประเพณี เมื่อมีการมาสู่ขอบุตรสาวใครเพื่อไปทำการสมรส ก็ควรที่จะให้บางสิ่งบางอย่างเป็นการตอบแทนแก่บิดามารดาหญิงนั้น ซึ่งเรียกกันต่อมาว่าสินสอดค่ะ เมื่อพิจารณาตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคสามแล้ว คู่สัญญาในเรื่องสินสอดคือ ฝ่ายชายให้แก่บิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมหรือผู้ปกครองฝ่ายหญิงแล้วแต่กรณี จากความเข้าใจในเรื่องสินสอดที่มีเจตนาให้แก่บิดามารดาหญิง เพื่อตอบแทนเป็นค่าน้ำนมตามที่ได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นนั้น ทำให้เห็นได้ว่าคู่สัญญาทางฝ่ายชายคงจะมีลักษณะเดียวกับในเรื่องการหมั้น ซึ่งก็อาจเป็น หนึ่ง ตัวชายที่เป็นคู่หมั้น สอง บิดามารดาของชายที่เป็นคู่หมั้น และ สาม ผู้กระทำการในฐานะเช่นบิดามารดาของชายที่เป็นคู่หมั้นนั้น สำหรับคู่สัญญาในเรื่องสินสอด ทางฝ่ายหญิงจะต้องเป็นเฉพาะบุคคลที่เลี้ยงดูบุตรสาวนั้นมาซึ่งอาจเป็น หนึ่ง บิดามารดา สอง ผู้รับบุตรบุญธรรม และ สาม ผู้ปกครองฝ่ายหญิง แล้วแต่กรณีค่ะ นอกจากนั้น มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคสาม ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้ามีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิง หรือโดยมีพฤติการณ์ซึ่งฝ่ายหญิงต้องรับผิดชอบ ทำให้ชายไม่สมควรหรือไม่อาจสมรสกับหญิงนั้น ฝ่ายชายเรียกสินสอดคืนได้ จะเห็นได้ว่าถ้ามีสาเหตุที่หญิงหรือฝ่ายหญิงสมควรจะต้องรับผิดชอบ ซึ่งเป็นเหตุอันสมควรที่ทำให้ไม่มีการสมรสขึ้นมา กฎหมายถือเสมือนหนึ่งว่าเป็นความผิดของหญิงหรือฝ่ายหญิง ฝ่ายชายจึงเรียกสินสอดคืนได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งห้าหนึ่งห้าทับสองพันหก ขออภัยค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งห้าทับสองพันห้าร้อยหก ในกรณีที่คู่สมรสประสงค์ให้มีการจดทะเบียนสมรสด้วยนั้น หากฝ่ายหญิงไม่ยอมจดทะเบียน ทำให้การสมรสไม่สมบูรณ์ ชายก็สามารถเรียกสินสอดคืนได้ค่ะ และในวรรคสี่ วรรคสุดท้ายของมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ได้บัญญัติว่า ถ้าจะต้องคืนของหมั้นหรือสินสอดตามหมวดนี้ ให้นำบทบัญญัติมาตรา สี่ร้อยสิบสอง ถึงมาตรา สี่ร้อยสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยลาภมิควรได้มาใช้บังคับโดยอนุโลม เมื่อมีการทำการหมั้น และหากมีการตกลงให้สินสอดด้วย แล้วต่อมามีการสมรสกัน ของหมั้นและสินสอดก็ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของหญิงและฝ่ายหญิงโดยสมบูรณ์ ไม่สามารถเรียกคืนได้ แต่หากไม่มีการสมรส จะต้องพิจารณาก่อนว่าเป็นความรับผิดของฝ่ายใดหรือไม่ ทั้งนี้เพราะถ้าไม่ได้เป็นการผิดสัญญาหมั้นของฝ่ายหญิง หรือมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิงที่ชายไม่สมควรสมรสด้วยแล้ว หญิงหรือฝ่ายหญิงก็ไม่ต้องคืนของหมั้นและสินสอดให้แก่ฝ่ายชาย แต่ถ้าเป็นความผิดของฝ่ายหญิงด้วย ฝ่ายหญิงผิดสัญญาหมั้นหรือมีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิงที่ทำให้ชายไม่สมควรสมรสด้วยแล้ว เช่นนี้ฝ่ายหญิงจะต้องคืนของหมั้นและสินสอดให้แก่ฝ่ายชายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ เราก็ขอจบการอธิบายมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ